Okay. Yeah.
สวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับผมนะครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่นะครับช่องพิรชัด FCTP Channel นะครับผมแล้วก็พิรชัด FCTP Family นะครับวันนี้เป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับในคอหวยทั้งหลายนะครับเพราะว่ามีข่าวว่านะครับมีตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษ DE เข้าจับกลุ่มนะครับอาจารย์ใบ้หวยดังนะครับชื่ออาจารย์นอตตี้นะครับเรียกว่าสะเทือนไปทั้งวงการคนใบ้หวยทีเดียวในวันนี้นะครับ และ ทางตำรวจ DE นะครับได้แจ้งข้อหาที่รุนแรงนะครับต่ออาจารย์ท่านนี้นะครับก็คือ 1. ร่วมกันฉ้อโกงประชาชน 2. นำเข้าระบบคอมพิวเตอร์ซึ่ง ข้อมูลอันเป็นเท็จปลอมบิดเบือน และ 3. ร่วมกันประกาศหรือโฆษณาหรือชักชวนให้ผู้อื่นเข้าเล่นหรือเข้าพนันทางอิเล็กทรอนิกส์โดยไม่ได้รับอนุญาตซึ่งเบื้องต้นผู้ต้องหานะครับให้การปฏิเสธนะครับชุดจับกุมจึงควบคุมตัวนะครับผู้ต้องหาพร้อมของกลาง นะครับนำส่งพนักงานสอบสวนสน.บางเขนนะครับเพื่อสอบขยายผลถึงผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป เป็นข่าวใหญ่วันนี้เลยนะครับนะฮะ อาจารย์น็อตหรือน็อตตี้ออน็อตตี้นะครับ ใบ้หวยชื่อดังนะครับ ได้ถูกตำรวจปฏิบัติการพิเศษป้องกันปราบปรามอาชญากรรมทางดิจิตอลนะครับผมนะครับ ของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ ED นะครับ ซึ่งพร้อมกับเจ้าหน้าที่พนักงานจำนวนมากนะครับซึ่งประกอบด้วยนะครับพันตำรวจเอกณัฐ พงศ์นะครับอุดมศรีผกก.กลุ่มงานสอบสวนกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธร2นะครับ ในฐานะหัวหน้าชุดจับกุมนะครับเรียกว่าได้พาเจ้าหน้าที่ร่วมกันนำหมายจับจากศาลอาญามีนบุรีนะครับ และหมายค้นจากศาลจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเข้าตรวจค้นจับกุมนายณัฐพงศ์ สุภพิษ หรืออาจารย์น็อตตี้นั่นเองนะครับที่ตำหนัก ปูใหญ่ อนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ ขณะที่กำลังรายงานสดใบ้หวย ผ่านเฟซบุ๊ก ตำหนักปูใหญ่อาจารย์น็อตพาเที่ยวพร้อมยึดอาวุธปืนติดตัว พร้อมกับได้ยึดโทรศัพท์คอมพิวเตอร์อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จำนวนมาก และรถยนต์เป็นของกลาง สืบเนื่องจากนะครับผมนะครับชุดปฏิบัติการพิเศษ DE นะครับ ทราบว่าอาจารย์น็อตมีพฤติกรรมหลอกลวงมอมเมาประชาชนให้เล่นหวยไทย หวยลาวหวยฮานอย โดยทำทีว่ารู้ผลหวยที่จะออกในงวดถัดไป หรืองวดต่อไปนะครับ อันเป็นความเท็จ ซึ่งความจริงแล้วผู้ต้องหาที่รู้เลขที่จะถูกแต่ได้ทำเป็นใบ้หวยจำนวนหลายตัวใน Facebook หลายๆกลุ่มแล้วนำข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จปลอม หรือบิดเบือนไปโฆษณาในโซเชียล หลังรู้ผลการออกฉลากว่าเลขหวยที่ตนเองใบ้ถูกหลายงวดติดต่อกัน ทำให้ประชาชนทั่วไปหลงเชื่อว่าผู้ต้องหาทราบผล ล่วงหน้าจริง สมัครเป็นสมาชิกพร้อมเสียเงิน ขอให้ทราบเลขฉลากที่จะออกในงวดถัดไป นอกจากนี้ยังพบว่ามีพฤติกรรมรวมกับพวก เป็นผู้จัดให้มีการเล่น และชักชวนให้ประชาชนทั่วไป เล่นการพนันออนไลน์โอ้โหครับถ้าอย่างนี้ก็ เรียบร้อยเลยนะครับแน่นอนครับ ตำรวจเวลาเขาจะทำขนาดนี้ ต้องสืบสวนสอบสวนนาน ประเด็นที่เราฟังครับก็คือหลอกลวงประชาชน นะครับโดยพยายามทำเป็นกลุ่มเป็นก้อนอันนี้มีข้อมูลนะครับที่ตำรวจบอกนะครับก็คือ ทำเป็นว่ารู้ว่าหวยจะออกงวดถัดไป มันคล้ายๆช่วงที่พวกท่านก็คงเคยได้รับจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหมครับว่าหรือจดหมายว่ามีเลขพิเศษจากกองฉลาก นะฮะเคยมีใช่ไหมฮะ ถ้าอย่างนี้เข้าข่ายหลอกลวงประชาชนจริงๆครับเพราะว่า1ศาลนะครับ ออกหมายจับศาลจากมีนบุรีออกหมายจับนะครับผมนะต่อมาคือศาล ออกหมายค้นจากศาลจังหวัดกาฬสินธุ์ การที่ศาลทั้งสองที่อนุมัติทั้งสองนี่แสดงว่าเป็นของจริง นะครับแล้วก็มีตำรวจมากมายนะครับในการเข้าไปจับกลุ่มตรวจค้นครั้งนี้นะครับคือข้อหาที่ว่านั้นก็คือมีพฤติกรรมหลอกลวงมอมเมาประชาชนให้เล่นหวยไทย หวยลาวหวยฮานอย นะครับและทำทีว่าตัวเองเนี่ยรู้เลขจะออกในงวดถัดไป แล้วก็เอาไปโฆษณา อย่างนี้ครับก็คล้ายๆที่เคยมีการออกว่า รับจากกองสลากที่ให้เลขมา แล้วก็ให้เขาเป็นสมาชิก เพื่อจะได้รับเลข สมมติว่ามีสมาชิก1,000 คนบอกหวยไปคนละตัว มันต้องมีบางคนที่ถูก คนที่ถูกก็จะ ดีใจว่าให้หวยแม่นคนที่ไม่ถูกก็เงียบ ดังนั้น กรณีแบบนี้นะครับตำรวจก็บอกว่าเป็นการมอมเมาหลอกลวงประชาชน แล้วที่ น่าตกใจนะครับ ก็คือมีการให้สมัครสมาชิกและมีการเสียเงิน นะครับ เพื่อจะ อยากได้หวยในงวดถัดไปว่าตัวเองคงจะได้หวยดีนะฮะก็เลยต้องเสียเงิน นะครับมี ลักษณะเหมือน เว็บต่างๆนะครับที่หลอกลวงประชาชนเนี่ยก็จะมีพวก VIP พวกรู้ก่อนรู้อะไรทำนองนี้นะครับนี่คือนะครับการที่ตำรวจขอศาลออกหมายจับแล้วก็ขอศาลออกหมายค้น และมีการปฏิบัติการนะครับอย่างที่ปรากฏขึ้นนะครับโอ้โหจับกุมนะฮะมีภาพต่างๆในการถูกจับกุมนะครับในการยึดนะครับ มากมายไม่ว่าจะเป็นรถยนต์เป็นของกลางนะครับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์คอมพิวเตอร์จำนวนมากนะครับแล้วก็โทรศัพท์ยึดไปหมดเลยนะครับ นะฮะ ตำรวจต้องไปเยอะทีเดียวนะครับมีการจับปืนได้ด้วยนะฮะมีการมีปืนเป็นของกลางด้วยนะครับ นะฮะ ไปจับกุมขณะไลฟ์สดนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ดังนั้น ในส่วนนี้เองนะครับผมเชื่อว่านะครับ ทางตำรวจเขาคงรู้พฤติกรรมต่างๆไปแล้วนะครับก็มีการสอบสวนในระดับหนึ่งนะครับมิฉะนั้นสามารถที่จะขอให้ศาลอนุมัติออกหมายจับได้ นะครับแล้วก็ออกหมายค้นนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะ ดังนั้นเรื่องนี้เองครับก็ พอเราทราบข้อหานะครับที่ตำรวจนะครับได้ให้ไว้ในน่าตกใจทีเดียว นะน่าตกใจทีเดียวนะครับชุดปฏิบัติการพิเศษ ED นะครับเขาแจ้งข้อหาอย่างนี้ครับ ก็คือร่วมกันฉ้อโกงประชาชน นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จ ปลอมบิดเบือน รวมทั้งร่วมกันประกาศหรือโฆษณาหรือชักชวนให้ผู้อื่นเข้าเล่นหรือพนันทางอิเล็กทรอนิกส์โดยไม่รับอนุญาตอีก อันนี้เพิ่งรู้นะครับว่ามีเรื่องแบบนี้ด้วยก็คือ การโฆษณาชักชวนให้เข้าเล่นและเข้าพนันทางอิเล็กทรอนิกส์โดยไม่รับอนุญาตนะครับ แน่นอนครับเบื้องต้นผู้ต้องหาก็ให้การปฏิเสธ ชุดจับกุมนะฮะจึงควบคุมตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางนำไปส่งพนักงานสอบสวนสน.บางเขนเพื่อสอบสวนขยายผลนะครับถึงผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป นะครับนี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับนะฮะ ก็จับตาดูครับว่าเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนะ พอเรามารู้เรานึกว่าใบ้หวยเฉยนะครับ แต่พอมาดูข้อหา หนักๆทั้งนั้นเลยนะครับโดยเฉพาะ ร่วมกันฉ้อโกงประชาชน ในความหมายนี้ก็คือให้มีการสมัครสมาชิกว่าเป็นคนให้หวยแม่นรู้หวยถัดไป ทุกคนก็อยากรวยครับก็เลยสมัครเป็นสมาชิกก็คือเสียเงิน นะเพื่อจะให้ได้หวยในการส่งมาบอก นี่คือเข้าข่ายหลอกลวงประชาชนหรือฉ้อโกงประชาชนนะครับต่อมาก็คือ นำเรื่องเหล่านี้ทั้งหมดเข้าระบบคอมก็โดนไปอีกคดีหนึ่งนะครับก็คือนำข้อมูลเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ นะครับและที่น่าตกใจก็คือเกี่ยวข้องกับโฆษณานะครับชักชวนคนเข้าไปเล่น นะครับการพนันอิเล็กทรอนิกส์โดยไม่รับอนุญาตโอ้โหเบื้องต้นนะครับผู้ต้องหาก็ยังให้การปฏิเสธข้อกล่าวหาอยู่นะครับก็ติดตามต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ